เที่ยวเลยไม่ได้มีดีแค่เชียงคาน แต่วันนี้เบสจะพาทุกคนไปรู้จักกับอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ซ่อนตัวอยู่ และน้อยคนมากที่จะรู้จักกับชุมชนไทดำที่บ้านพิพิธภัณฑ์ไทดำ หมู่บ้านนี้เกิดจากกลุ่มคนที่อพยพมาจากจีนตอนใต้ลงมาที่เวียดนาม และมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ แค่ก้าวเข้ามาในหมู่บ้านก็รับรู้ถึงความอบอุ่นและความสนุกสนาน เพราะว่าชาวบ้านเขาจะร้องรำทำเพลง เป็นการต้อนรับแบบดั้งเดิม เราก็สามารถเข้าไปเต้นรำกับเขาได้ด้วยนะ เอกลักษณ์ของชาวไทดำก็คือการแต่งตัวด้วยชุดสีดำแถมที่สำคัญเลยที่นี่เขายังมีให้เช่าชุดไทยดำให้ใส่ด้วย มาทั้งทีจะพลาดได้ยังไงแถมได้รูปเก๋ๆกลับไปเป็นที่ระลึก และที่นี่ยังมีกิจกรรมอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการสาธิตการทอผ้า ที่แม่ๆเขาจะทำให้ดูตั้งแต่การเก็บดอกฝ้ายจนไปถึงการทอผ้าเลยทีเดียว ชาวไทยดำยังมีการละเล่นอีกมากมายอย่างการโยนมะกรลอดบ่วง หรือเป็นการโยนลูกสามเหลี่ยมที่มีหางให้ลงกับห่วง เชื่อกันว่าเป็นการเสี่ยงทายหาคู่ ใครที่โยนเข้าแล้วเขาว่ากันว่าจะสมหวังในพรที่ขอนั้นนะ ส่วนไม้โยกเยกอันนี้ก็ต้องใช้ทักษะมากเลยถึงจะเล่นได้ แต่ทุกคนที่นี่เขาทำได้กันอย่างง่ายดายหลังจากสนุกกันแล้วด้านบนของที่นี่เขายังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมประวัติต้นกำเนิดและวัฒนธรรม รวมถึงของใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ให้เราศึกษากันได้อีกด้วย ก่อนจะกลับเลยอย่าลืมมาอุดหนุนของฝากจากหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งนี้ด้วยนะ เป็นผ้าฝ้ายพื้นบ้านที่แม่ๆเขาได้ทำกันเอง บอกได้เลยว่าการมาที่นี่เบสได้เห็นถึงความน่ารักอบอุ่น และเป็นกันเองของชาวไทยดำทุกคน และต้องพูดคำว่าซอไทยอนที่แปลว่าขอบคุณในภาษาไทยดำสำหรับการต้อนรับผู้มาเยือนด้วยความจริงใจ บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสกันสักครั้งหนึ่งกับที่นี่บ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น